อุ้ยเครื่องบินมาละ เครื่องบินอยู่ไหน เอา พอดีออกไปเซเว่นออกไปซื้อ ซิมให้ย่าอ๋ออย่าเอายายโทรศัพท์ยายไปเคาะ มาแล้วดาว10 ดวงแต่เช้าเลยขอบคุณค่ะ เพิ่งตื่นค่ะเด็กๆโอ้ no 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 พี่พลอยเดินมาลูกเดินมา เอา ขอบคุณค่ะ ดาวมาแล้วดาวมาแล้ว ขอดาวให้หน่อย อ่ะ อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อย่าแย่งกันนะอันนี้มาให้ยายดีกว่ามา เอาโทรศัพท์เอาถ่ายกล้องหน่อยถ่ายรูปหน่อย อึ๊บโอ้ เอาอย่าเพิ่งชนน้องดิมาทางนี้มาทางนี้ ทางนี้โอเค หลังจากที่ไปงานมาเมื่อคืนนี่ค่ะฝนตกบัดนี้แต่ว่างานแล้วเลิกจะค่อยกลับมาขึ้นรถหลับเลย นี่หลับนี่หลับในสุดนี่ล่ะนี่นอนนี่นอนหัวตื่นดินี่ นี่ตื่นขึ้นก็สิอาบน้ำแล้ววันนี้กินข้าวอาบน้ำ จิเมโจได้จิเมโจได้ จิเมโจได้เอาหัวใจคืนมา ทักทายอยู่เมื่อคืนนี่ แต่สิบ่เห็นดอกกันบอกแม่นี่ลีคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> เนี่ยคอยแตกเมื่อคืนนี่ แม่ภาษาอังกฤษ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณมาลัยน้ำใจที่ให้น้องโอ้จังไหนยังก้มเอาเป็นบ่เมื่อคืนนี่มึงเจ้าวะ ก้มเอาเงินใส่คอไหม โทษโทษ ย่ากินข้าวแล้ว อ๋อนั่นย่าหม่องอีพ่อเด้อลูกเด้อไปอีพ่อเด้อ เอายายบีถูทั้งในแล้วไปนอนนี่ บ้านนี้ไม่ถูบ้านเราคือไม่อยู่หน้าบ้านนี่เราสิถูทั้งผีต่อหรือจังไร เออเราเฮ็ดหลายอันควบกันเราเมียเด้ เราว่าเฮ็ดให้มันแล้วแต่ละอันแล้วจังไปเฮ็ดอันนึงอีกสิ เออนะ นอนเล่น อันนี้ยาหมองอีพ่อ ว้าว ว้าว เราออกไปเซเว่นนะคะ ออกไปเซเว่นไปซื้อ ซิมมาให้ยาเบิงยาสิได้เบิงน้ำโมได้มือนี่บัดนี้ยาสิได้เคลียร์โทรศัพท์สิหัดให้เราเคลียร์ นิ้วเราต้องมีประโยชน์นะคะ ชึบ ปิดบ่ได้ลูกมันเป็นหมาก ไม้ที่มันกินไม่ได้ มันกินไม่ได้แล้วมันจะ หล่นใส่มือเจ็บนะคะ หนูกลัวไหมลูก โอเค เหมือนจะปวดอึนะคนเนี้ยโอเคได้เลยลูกโอเคเลยอึเลย อึเลยนะคะ แล้วยายจะอาบน้ำให้ อึเลยค่ะอึ เลย เอา